สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ต้องขอโทษทีเนาะเสียงหมออาจจะมีการจามหรือว่าร่วมด้วยในการทำวิดีโอ หรืออาจจะทำเสียงรบกวนลูกดวงนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้หมอแพ้อากาศเนาะเป็นภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็ขอให้ลูกดวงที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นดวงพลังงานที่อาจจะคุณมีศีลนะคะ เสมอกับไพ่หมอหรือครูบาอาจารย์ประจำสังขารร่างกายของคุณดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะไพ่ของหมอไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ คุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับไพ่หมอก็ได้ หรือว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ขอให้เม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปนะคะ แล้วก็บางครั้งบางกรณีมันอาจจะไม่ตรงเลยหรือเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ มันจะมีส่วนที่ใช่ในชีวิตคุณจริง ๆ ก็ได้เนาะวันนี้จะมาในหัวข้อนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะเป็นคลิปแรนดอมนะคะก็คือ ดวงนะคะว่าของคุณว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในดวงสิ้นปีเนาะก็คือดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ในช่วงปีใหม่นะจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการวิดีโอของหมอใหม่ๆนะคะ ติดตามด้วยนะคะอ่าเรามาดูกันเลยว่าคลิปวันนี้ที่หมอบอกอย่างหัวข้อค่ะคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ดวงคุณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นอะไรบ้างนะคะ ในสองเดือนนี้เนาะให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำค่ะ หมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ อาจจะมีการจามบ้างนะคะ ในการทำวิดีโอต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ พอดีว่าหมอแพ้อากาศ จามไม่หยุดเลยเหมือนกันค่ะ อ่าถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่เราวาดหวังไว้ในใจหรือว่าสิ่งที่เราคิดเราฝันไว้นะคะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยเรียบร้อยเลยนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปค่ะ อธิษฐานดีๆนะคะอ่า อ่ะเรามาอนุญาตเปิดไพ่กันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวคุณนะคะในปีนี้ค่อนข้างจะหนักนะคะ ด้วยสภาวะหนี้สินนะคะ เรื่องเรื่องความรักอะค่ะเอ่อการใช้จ่ายลักษณะประมาณนี้มันอาจจะติดเขาเรียกอะไรติดภาระหนี้สินหรือว่ามีภาระร่วมนะคะกับคนรักคู่ครองก็ได้ในไพ่วันนี้หรือว่าต้องสูญเสียคนรักคนในครอบครัวไป หรือว่าเสียเสาหลักของบ้านไปลักษณะประมาณนี้จะมีความกังวลความเครียดความกดดันเยอะ แต่ปีนี้จะเป็นปีที่คุณหนักหนาสาหัสในเรื่องการใช้จ่ายนะคะ เรื่องของความรัก เรื่องของความผิดหวังเสียใจ หรือการโดนโกงการโดนหลอกลวงให้ลงทุนร่วมหุ้นต่างๆนะคะ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้หรือบางคนบางกรณีก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวข้องกับขึ้นลงขึ้นพักเออขึ้นลงขึ้นศาลลงพักอะค่ะ เกี่ยวกับตำรวจเกี่ยวกับคดีความลักษณะประมาณนี้แต่ทุกอย่างคุณจะค่อยๆเคลียร์ได้ผ่านไปได้นะคะ ดวงสิ้นปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องรักตัวเองก่อนนะคะปล่อยวางอะไรที่มันไม่ดีแล้วมันไม่ใช่ทิ้งไปนะคะการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดใครไปทำบุญทำทานหมอแนะนำเลยเนาะผ้าห่อศพลงศพนะคะเติมน้ำมันตะเกียงหรือแม้กระทั่งไปทำบุญกับศาลเจ้าค่ะเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งตัวเนี้ยคุณจะมีกินมีใช้นะคะอะไรที่มันฝืดเคืองติดขัดมันจะดีขึ้นนะสิ่งที่หมอบอกพยายามเก็บหอมรอมริบนะคะใครอยากได้เงินก้อนพยายาม save ตัวเองในช่วงนี้นะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน save เก็บเงินเก็บทองนะคะค่อยๆสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยปีใหม่คุณอยากจะได้ของอะไรที่มันมีคุณค่าทางจิตใจคุณหรือเป็นของกำนัลนะคะคุณอาจจะได้จากคนรักหรือคนที่เขาเข้ามาดูแลเรานะคะหรือว่าเขาเข้ามา support เราในช่วงนี้เขาอาจจะเขาเรียกอะไรบินมาหาเรานะคะก่อนคริสต์มาสปีใหม่ลักษณะประมาณนี้อาจจะมีเงินก้อนให้คุณทำทุนอะไรบางอย่างหรือคุณกำลังจะมองธุรกิจอะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้สูงนะคะในไพ่วันนี้และปีใหม่มันอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นดวงคุณอาจจะพ้นเกี่ยวกับราหูไปแล้วนะคะหรือว่าดวงที่แบบ เจอทำอะไรก็ไม่ดีนะคะทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรือพูดหรือทำงานตรงไหนก็แบบเข้าไปหาใครก็ขอคำปรึกษาช่วยเหลือก็ไม่มีใครนะคะมีแต่คนบ่ายหน้าหนีนะคะไม่ไม่สนับสนุนเราลักษณะประมาณนี้ช่วงนี้มี passion มีกำลังใจให้กับตัวเองสองเดือนนะคะสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เติมพลังงานตัวเองเยอะๆนะคะถ้าเกิดเรื่องความรักใครที่เจอคนที่มันไม่ดีแล้วมันทิ้งไปแล้วนะคะมาเริ่มต้นใหม่รักตัวเองให้มากๆออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะชอบทำอะไรชอบทานอะไรดูแลตัวเองให้มันเต็มที่หรือเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมใหม่นะคะเดี๋ยวคุณจะเจอคนที่มันถูกใจในสองเดือนนี้ก่อนจะปีใหม่คุณอาจจะเจอรักใหม่ที่ดีๆหรือบางคนบางกรณีอาจจะบินนะคะรักทางไกลบินมาหาหรือว่ามาทาบทามคุณก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมันเป็นพลังงานด้านที่ดีอ่ะขอหมอจับไพ่หน่อยเพิ่มนะคะอีกสองใบเนาะว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นในช่วงปีใหม่แล้วคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะใช่คุณจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะจะมีสติมากขึ้นในช่วงนี้นะคะอย่ามีอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจหรือว่ากดดันตัวเองนะคะไปช้าๆเดินแบบมั่นคงนะคะหรือคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีรากฐานความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้วเขาอาจจะมา support ดูแลคุณในด้านชีวิตคู่ครอบครัวที่หมอบอกนะคะไม่ต้องไปกลัวค่ะมีลูกติดนะคะไม่เป็นไรเขาก็รับได้ในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่หมอเห็นแล้วเรื่องการเงินคุณจะดีขึ้นนะคะที่หมอเห็นเนาะพยายาม save อะไรประหยัดได้ประหยัดนะคะที่หมอบอกแล้วก็ไม่ต้องไปตามแฟชั่นมากเกินไปคุณจะได้ไม่ทุกข์ใจและไม่เครียดปีใหม่เนี้ยอาจจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะหรือว่าก่อนปีใหม่ที่หมอบอกนะคะหรือแม้กระทั่งดวงที่เราซวยดวงตกดวงไม่ดีมันจะดีขึ้นที่หมอบอกนะคะไปล้างเท้าพ่อแม่ขอความเป็นสิริมงคลนะคะสิ่งที่หมอบอกเติมน้ำมันตะเกียงผ้าห่อศพลงศพบริจาคได้บ่อยๆจะดีค่ะทำบุญเกี่ยวกับ น้องหมาน้องแมวสัตว์นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะสัตว์สิ่งมีชีวิตทำได้เลยค่ะแล้ววันนี้อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปอะไรที่มีความทุกข์ใจปล่อยวางไปเพราะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่และดวงสิ้นปีที่หมอบอกนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทำอะไรคราวนี้จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหรือว่ามีคนนับหน้าถือตามากขึ้นถ้าเกิดจะขยายกิจการธุรกิจก็จะมีคนมาร่วมลงทุนด้วยจะเป็นกิจการที่ดีแล้วก็เป็นคนที่เขา support เราด้วยเช่นกันนะคะเริ่มมาจาก ชาวต่างชาติต่างภาษารักทางไกลหรือมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องการงานธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าการดีลงานกับต่างชาติก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ในที่นี้แล้วก็ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะมี passion ในการทำงานอย่าหมดหวังหมดกำลังใจเพราะว่าคนเรานะคะมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีที่มันสอนเราคือบทเรียนในอดีตนะคะอย่ากลับไปทำอีกที่หมอบอกนะคะขอให้ผ่านนะคะเรื่องคดีความขึ้นลงขึ้นศาลก็ขอให้ชนะคดีถ้าคุณไม่ผิดอะไรนะคะคุณเป็นคนที่ขาวบริสุทธิ์คุณก็จะได้รับความยุติธรรมเช่นกันอาจจะมีทนายดีหรือคนเข้ามาช่วยเหลือหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาสงสารเราก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะพูดไปตามความเป็นจริงอย่าปิดเบียนอย่าปิดบังที่หมอบอกนะคะแล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีถ้าเกิดใครที่พลาดพลั้งไปแล้วนะคะกก็เริ่มต้นใหม่เหมือนที่หมอบอกค่ะให้เกียรติตัวเองแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่รักครอบครัวดูแลครอบครัวให้มากๆนะคะลูกดูแลลูกนะคะนึกถึงลูกคนข้างหลังไว้เยอะๆครอบครัวพ่อแม่นะคะที่เรายังมีกันอยู่วันนี้มันไม่มีคำว่าสายสิ่งที่หมอบอกฟ้าหลังฝนน่ะมันย่อมมีความสวยงามมันมีแสงสว่างรอคนอยู่แต่คุณต้องทำอะไรด้วยมีสมองมีสติปัญญานะคะไม่ต้องใช้แต่อารมณ์อย่าวู่วามอย่างเดียวค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปแล้วมันจะผ่านไปได้นะคะบางคนบางกรณีอาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะอาจจะได้มาจาก เขาเรียกอะไรอายุคนเสียชีวิตไปแล้วนะคะหรือว่าบ้านเลขที่ลักษณะประมาณนี้นะคะคนที่ล่วงลับไปแล้วที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะไม่ติดขัดอะไรขอให้ราบรื่นทุกการและขอให้เจอคนที่เป็นคนรักที่ดีเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ขอให้เจอเจ้านายรักใคร่ลูกน้องรักใคร่นะคะแล้วก็ขอให้เป็น ที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทวยเทพนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีแต่ความโชคดีมีชัยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยปลดหนี้หมดสินนะคะมีกำลังใจให้กับตัวเองมากๆแล้วก็ยืนหยัดที่จะอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัวที่หมอบอกรักและเคารพตัวเองเยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ